9ค่ะคุณแม่ขาและ 10 ค่ะ ยกให้เป็นน้ำยาซักผ้าลูกรักเลยนะแม่นะเพราะชอบมาก ชอบเพราะอะไรรู้ไหมแม่ ถุงเขาดู luxury หรูหรามากเลยที่สำคัญนะคะทุกคนค่ะ ยกลังแบบนี้นะ น้ำยาซักผ้าของ Be Clean ค่ะคุณแม่ขายกลังให้มาเลย 10 ถุงค่ะ น้ำยาซักผ้าและ 1 ถุง 1 ลิตรนะแม่นะ 10 ถุงเป็นกี่ลิตรแม่ 10 ลิตร คุณแม่ขาแล้วมาในราคาแค่ 190 กว่าบาทเท่านั้นใครอยากได้นะแม่นะ ปักตะกร้าไว้ให้แล้วค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำยาซักผ้ากลิ่นแป้งเด็กค่ะแม่ขาขายดีมากตอนนี้เนาะคนกดซื้อเยอะมากออเดอร์นี่เป็นหมื่นหมื่นออเดอร์เลยนะแม่นะ ตัวนี้นอกจากจะซักผ้าสะอาดแล้วนะ ขจัดคราบฝังลึกแล้วนะแม่นะ ตัวนี้ยังช่วยให้เสื้อผ้าหอมด้วย หอมแบบกลิ่นแบบแป้งเด็กไงแม่ หอมแบบน้ำหอมแป้งเด็กแบบเหมือนฉีดน้ำหอมแป้งเด็กมาเลยอะใครอยากได้น้ำยาซักผ้าของ Be Clean นะแม่นะ เป็นกลิ่นแป้งเด็กแม่เอาไปเลย ตัวนี้ซักได้ทั้งซักมือ เครื่องซักผ้าฝาหน้าเครื่องซักผ้าฝาบนได้หมดเลยค่ะ ตัวนี้ขจัดแบคทีเรียด้วยนะ แม่จ๋าใครอยากได้นะแม่นะ น้ำยาซักผ้าของ Be Clean กดตะกร้าสีเหลืองได้เลยค่ะ เอาไปเลย 10 ถุงแบบนี้ค่ะแม่ ยกลังแบบนี้ค่ะแม่ขา ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ กดตะกร้าได้เลยค่ะ น้ำยาซักผ้า 10 ลิตรเลิศมาก กดตะกร้าสีเหลืองเลยจ้ะ กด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 ค่ะ